นี่ถ้าได้เพลง Hotel California นี่จะเข้าบรรยากาศมากเลยนะครับ เราเซตฉากกันเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมฮะ เราเซตฉากกันเรียบร้อยแล้ว ออกมาดูดีไหม ดูดี ด้านหลังปั๊มน้ำมัน เห็นไหมฮะ โอเคไหมสำหรับงานชิ้นนี้ผมว่าโอเคนะ เซตฉาก รถชำรุดเปิดท้ายรถกันหน่อย รถชำรุดมาเติมน้ำมันจ้า ประมาณนี้นะฮะ นี่เป็นการเซตฉากเบื้องต้นนะฮะ เราใช้ระยะในการช่วยนะครับ เพราะโมเดลเราคันใหญ่เนาะ โมเดลเราค่อนข้างจะ big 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 เพราะฉะนั้นก็ใช้เซตฉากช่วยเอานะครับประมาณนี้นะฮะ เหมือนจริงอีกนิดนึง เพิ่มความเหมือนจริงเข้าไปอีกหน่อย รถชำรุดเทเดนเทเดนเทเดนเทนเทนเห็นไหมฮะหลายๆท่าน พอเราดึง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 ซูมเข้าไปปุ๊บ ดึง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 ซูมเข้าไปปุ๊บปุ๊บ แล้วก็ดึงซูมเข้ามาด้านหน้านะครับ แล้วก็ดึงเข้าไปตืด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 เห็นไหมฮะ ลองดึงซูมเข้าไปฟืดเราจะเก็บภาพบรรยากาศเกิดอะไรขึ้นในสถานการณ์นี้ เกิดอะไรขึ้นเนี่ยอยู่ๆก็มีรถปริศนามาจอดเติมน้ำมันไหมฮะบรรยากาศน่าตื่นตระหนก อยู่ๆรถคันนั้นก็เปิดท้ายขึ้นมา อยู่ๆประตูรถก็เปิดออก โอ้ my god อยู่ๆชายหนุ่มปริศนาก็วิ่งไปเข้าห้องน้ำโอ้ my god เอาประมาณนี้นะฮะ อันนี้เป็นการถ่ายภาพนะฮะเบื้องต้นเนาะ ประมาณนี้นะฮะ หลายท่านอาจจะงง มาเก็บภาพให้ดูกันได้ไหมได้อยู่นะแล้วถ้าเราอยากให้เห็นตราล่ะครับทำยังไง วันนี้เราก็เซตฉากเมืองกันนะครับดิโอรามาเซตฉากกันเรียบร้อย มีปั๊มน้ำมันมีรถที่มาซ่อมเห็นไหมมีรถที่มาซ่อมเห็นไหมกล้องอาจจะต้องการกระเทือนเล็กน้อยไม่เป็นไรเอาแค่นี้ก่อนเนาะปั๊มน้ำมันมีรถที่มาซ่อมแล้วเดี๋ยวเราก็ไปตัดผนังตัดท้องฟ้าตัดอะไรใส่เข้าไปนะฮะก็จะได้ภาพที่สวยงามกว่านี้เนาะก็อันนี้เป็นสเกล1:22นะครับคันใหญ่มากไม่ใช่ใหญ่ธรรมดาใหญ่เลยละใหญ่เบ้อเริ่มเลยละไดคาสนี่น่าจะเป็นถ้าไม่ใช่โลหะก็ตะกั่วเลยเนาะน่าจะเป็นตะกั่วมากกว่าใหญ่มากรถโลหะมั้งใหญ่คันเบ้อเริ่มเลยเดี๋ยวว่างเราจะนั่งถอดให้ดูนะฮะเราจะทำคลิปการถอดคันนี้ทั้งคันให้ดูนะเพื่อความเป็นสิริมงคลระหว่างนี้อันนี้คือเราถ่ายฉากให้ดูก่อนนะนี่คือฉากนะครับทุกท่านนี่คือฉากให้ท่านดูเลยนี่คือฉากของเราแล้วก็พยายามทำให้สวยที่สุดเนาะ โอเคนะฮะนี่คือทำให้ดู กล้องเนี่ยถ้าเกิดว่าที่ได้เลื่อนโยกได้เลื่อนขยับได้เลื่อนๆกันนี้คงจะสนุกน่าดู แต่ได้เท่านี้ก็ถือว่าดีแล้วครับขอบคุณมาก อย่าลืมพบกันนะครับทุกท่านครับ สวัสดีครับ